สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับเฮียแฮกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะในคลิปนี้นะครับเฮียแฮกจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่งลอตเตอรี่ราคา80 บาทนะครับที่ทุกคนใฝ่ฝันว่ามันจะมีจริงอยู่หรือไม่นะครับทีนี้มันมีจริงแล้วนะครับตามเฮียแฮกไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนและเงื่อนไขในการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 65 ที่ผ่านมานะครับซึ่ง ที่ผ่านมานี่นะฮะผ่านมาแล้ว 2 งวดนะฮะ5 ล้านกว่าฉบับนะฮะขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับครั้งแรกนะครับมีมากกว่า 5 ล้านฉบับนะครับผ่านตัวแทนจำหน่ายกว่า 1,500 รายนะครับมีทั้งแบบสลากเดี่ยวแล้วก็แบบสลากรวมชุดนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับในการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ได้นะฮะคือผู้ซื้อนะครับจะต้องอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับแล้วก็ราคาสลากดิจิตอลนะครับหรือลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยไม่เกิน 80 บาทต่อฉบับนะครับจะทำการจ่ายผ่าน G Wallet เท่านั้นนะฮะสามารถซื้อได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะครับแล้วก็ในวันที่ออกรางวัลนะครับสามารถซื้อได้ถึงบ่าย 2 โมงนะครับหรือ 14 นาฬิกานั่นเองครับแล้วก็กรรมสิทธิ์ของสลากนะครับจะตกเป็นของผู้ซื้อทันทีนะครับหลังจากทำการยืนยันการซื้อสลากดิจิตอลนะครับ ขั้นตอนในการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตังนะฮะ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังนะครับต้องทำการติดตั้งแอปเป๋าตังก่อนนะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ หลังจากลงทะเบียนและผู้ที่มีแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปทำการเลือกซื้อสลากดิจิตอลหรือลอตเตอรี่ออนไลน์กันได้เลยนะครับไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า G Wallet นะครับแล้วก็เลือกที่บริการนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราเลือกซื้อสลากดิจิตอลนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเลือกร้านค้าที่ต้องการซื้อสลากดิจิตอลนะครับก็จะมีร้านค้าที่เข้าร่วม ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับมากกว่า 1,500 ร้านค้านะฮะ จากนั้นนะครับ เรา จะพิมพ์ค้นหาชื่อร้านค้าที่รู้จัก หรือร้านค้าประจำก็ได้นะครับในช่องค้นหาร้านค้านะฮะ ชื่อร้านค้าก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกร้านค้าที่ต้องการซื้อสลากดิจิตอลได้เลยนะครับดูตามไม่แฮกไปเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถค้นหาเลขที่ต้องการได้เลยนะครับแบบไม่ต้องเลือกร้านนะฮะโดยเลือกจากสลากทั้งหมดนะฮะตรงวงกลมที่ลูกศรชี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกรอกเลขที่เราต้องการนะครับก็จะมีตัวเลขขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะซึ่งผลการค้นหานะครับจะแสดงให้เราเห็นครั้งละ50ใบนะครับ นี่นะฮะจากนั้นเราก็เลือกตัวเลขที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเลือกเลขเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นรายการสลากนะครับเลขที่เราเลือกนะฮะให้เราตรวจสอบดูว่าตรงหรือไม่นะครับและกดเลือกชำระเงินนะครับเราต้องชำระภายใน15นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เลือกช่องทางการชำระเงินนะฮะก็มีชำระผ่าน G Wallet นะฮะแล้วจากนั้นเราก็ทำการกดยืนยันชำระเงินนะครับ เราก็ต้องมีเงินอยู่ในแอปเป๋าตังเราด้วยนะครับ ฝากเงินเข้าไปไว้ในแอปเป๋าตังเราไว้เยอะๆนะฮะไว้สำหรับซื้อสลาก ดิจิตอลนะครับ เมื่อเราทำการกดเลือกชำระเงินแล้วนะฮะเราก็ใส่รหัสพินของเรา6หลักนะฮะเพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับรหัสพินก็คือรหัสเข้าใช้งานแอปเป๋าตังของเรานั่นเองครับ เนี่ยนะครับก็เมื่อใส่รหัสพินเสร็จแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการซื้อสลากดิจิตอลออนไลน์นะครับ เราสามารถบันทึกเข้าไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูรายการสลากดิจิตอลหรือลอตเตอรี่ของเราได้ตรงปุ่มนี้นะฮะตรงดูสลากของฉันนี่นะฮะ และนี่นะฮะก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการเลือกซื้อสลากดิจิตอลออนไลน์นะครับง่ายๆเองนะครับสำหรับการเลือกซื้อสลากดิจิตอลราคา80 บาทนะครับไม่ยากเลยนะครับเข้าไปเลือกซื้อกันเลยนะครับ แล้วก็เฮียแฮกก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเฮียแฮกก็มาแนะนำขั้นตอนนะครับในการเลือกซื้อสลากดิจิตอลออนไลน์นะครับในราคา80 บาทผ่านแอปเป๋าตังนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆนะฮะเฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับแล้วก็กดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับในช่องเฮียแฮกโวโซนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ